ทุกคนเราจะมาแนะหนังสือน่าอ่านแนวจิตวิทยา หรือแนว How to นะ กฎแรงดึงดูด อ่า นี่คือหนังสือมุมที่เราอ่าน ก็อ่านเกือบหมดนะ เนี่ยมุมด้านนี้ข้างล่างก็มีนะ อ่า เรามาดูกันข้างล่าง อ่า ไม่รู้เปิดได้เปล่า อ่า ได้ อ่า นี่คือมุมหนังสือแนว How to แนวจิตวิทยา แนวพัฒนาตัวเอง แนวสร้างสรรค์นี่ อ่า ก็ อ่า เล่มนี้ นี่ นี่ เพื่อนๆ ของท่านนโปเลียนฮิล นี่ ปรัชญาชีวิต ศาสตร์แห่งความสำเร็จ อ่านจบแล้วอันนี้ดีมากๆ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เล็กๆน้อยๆก่อนนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจให้แนะนำหนังสือน่าอ่านแนวนี้นะ บอกได้ นี่ เพราะมีเยอะมาก นี่ นี่ อันนี้เราก็อ่านแล้วของ แอนโทนี โรบินนะ ปลุกยักษ์ใหญ่ในตัวคุณ เล่มหนานี้ก็อ่านจบแล้วนะ ก็ศึกษาและเรียนรู้ด้านนี้ก็มีประโยชน์กับชีวิต ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะทุกคน อ่า เรามาดู มี นี่ เล่มนี้นี่ อ่ะ ดีเหมือนกัน ศาสตร์และศิลป์แห่งการบริหารชีวิต ให้ได้ทั้งเงินและเวลานะทุกคน อ่า ก็คลิปนี้ก็คร่าวๆก่อนนะ แล้วจะมาแนะนำหนังสือเนี่ย น่าอ่าน ให้ดูอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ